สวัสดีน้องแพทย์ รุ่นใหม่ล่าสุดที่รักและ นับถือทุกคน ผมนายแพทย์พินิจ หิรัญโชติ กรรมการแพทยสภา อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครปฐมและโรงพยาบาลสมุทรสาคร ขอแสดงความยินดีกับน้องแพทย์ทุกท่านที่ได้ ไปปฏิบัติงานในโรงพยาบาล ต่างๆเพื่อฝึกอบรม เป็นผู้มีความรู้ทางด้านการรักษาเป็นการทั่วไป แต่จะขอเตือนใจอย่างหนึ่ง เรื่องแพทย์แขวนป้าย ท่านระมัดระวังที่สุดเลยถ้าเกิดมีบุคคลใดไม่ว่าเป็นเพื่อนแพทย์พี่แพทย์ หรือว่าผู้ประกอบธุรกิจขอใบประกอบวิชาชีพของท่านแล้วเอากระดาษเปล่ามาให้ท่านเซ็น แล้วเขาก็ไปขอใบอนุญาตจากนั้นเสร็จท่านไม่ต้องไป คลินิกนั้นอีกแต่รับเงินเดือนละ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาท ผมว่าท่านกำลังจะติดคุก เพราะว่าเขาอาจจะเอาหมอเถื่อนเข้ามาปฏิบัติในคลินิกนั้นได้ ด้วยความรักจริงๆเลยเหมือนลูกหลานฝากเรื่องเดียวเรื่องความรู้ท่านมีอยู่แล้วแต่เรื่องกฎหมายว่าท่านไม่รู้ท่านเห็นแต่เงินท่านอาจจะ เจอในสิ่งที่เลวร้ายแก้ไม่ตกเพราะว่าโทษของแพทย์แขวนป้าย ตามพรบสถานพยาบาลสองปีสี่หมื่น แล้วถ้าเกิดเรื่องนี้ถึงแพทยสภาก็คือพักใช้หนึ่งเดือนสุดท้ายนี้ขออวยพรให้น้องแพทย์ทุกคน จงมีความสุขและก็ปฏิบัติงานโดยใช้จริยธรรมเป็นตัวนำ ความอยากได้เงินเรื่องทองมันจะมาทีหลังหลังจากที่เราเป็นคนมีความรู้สวัสดีน้องทุกท่านครับ